งานวัดเหลืออีกตั้งสี่คืน
ของฝากของ
ลงมาเดี๋ยวนี้เขาจะทำอะไรเอาแบกเดินด้วย
ทำบุญตามปัจจัยไป
การแสดงชุดนี้ก็เป็นการแสดงที่ฝึกฝนที่หารับชมกันได้ยาก
ร้อยสองร้อยเราไม่ได้หรอกครับแต่ถ้าหากว่า
ที่ต่างประเทศก็เรารูปแบบอย่างนี้ก็รับ หาได้รูปแบบในการแสดงในต่างประเทศ
มาติดต่อผมว่าผมจะมี กระดาษเอาไว้เขียนเป็น เอาไว้
นาจาเราโบกอย่าเลยครับโบกโบกธงอย่าเลยนาจาเรา
เราไม่มีโอกาสที่ว่าทำบุญร่วมกัน
นี่เอายังไม่พอยังไม่พอยังไงยังไง เอาดันหัวดันหัวมังกรเท่าไหร่เนี่ยเอาสู้กันเอาสู้กันเลย
หน้าร้อน
เอาเอา
เราจะว่าวันนี้
ยังไงสู้กันไม่พอ
วันนี้ร้อน
นาจายังไง
กรุงเทพ
อ๋อจะสู้กับมังกรมังกร มังกร
ที่บ้านเหงื่อตก วันนี้ร้อนกว่าเมื่อวาน เมื่อวานนี้สามสิบแปดวันนี้สามสิบเก้าอ้าว
อ๋อมันคุยอะไรกันอยู่ข้างบนเนี่ยคุยอะไรกันมังกรคุยอะไรนาจาเนี่ย อ๋อ อ๋อคุยกันไม่รู้เรื่องอ๋อมังกรจะพ่นไฟนะ จะพ่นไฟใส่นาจานาจาทำอะไรคุยกันไม่รู้เรื่องไม่ลงตัว
ใครทำใครได้ บุญไม่มีซื้อไม่มีขายอยากได้ทำอะไรเลย
อ้าวอ้าว
เป็นความศรัทธา
พ่นไฟกันใหญ่เลย อ้าวควันด้วยมีทั้งควันไฟทั้งควันเลย
เอาเชิญที่นะขอบคุณครับ ท่านมาแล้วอย่ามัวโอ้เลยไปนะครับขอบคุณครับท่านอาจารย์ และกำลังเรียนเข้ามาชุดหนึ่งนะเรียกว่าท่านพักอยู่ที่โรงเรียนก็ ที่ว่าอยู่บ้านใจวัดเรียกว่าเป็นผู้มีความกตัญญู
การแสดงชุดนี้ก็
คำว่า
ขอขอบคุณในห้างทวีชัยจันทร์เกียรติภูธรหรือในห้างของท็อปไลน์ท็อปไลน์มิวสิกหรือท็อปไลน์ไดมอนด์ที่ทำการแสดง ดีๆมาให้ทางวัดสารคืนได้ชม เป็นไงเฮ้ยไปนอนข้างบนทำไมไปนอนข้างล่าง
วัดบ้านโรงเรียน ทุกสิ่งสุข ที่ไหนทุกก็ร่วมกันจัด
ไอ้หนู ไปทำอะไรอ่ะเอาวิ่งแล้วเอาว่ายน้ำข้างบนอีก
บ้านวัดก็เจริญรุ่งเรืองต่อไป เอาเชิญนะลูกนะ ขอบคุณครับเจ้าภาพทุกท่าน
อ้าวมันสูงไม่พอ
นะครับก็มีแขกได้ เรียกว่ากล่าวคำถวายของบูชา ในการที่เราจะเป็นเจ้าภาพบ้านหลังสุดท้ายของพวกเรานะ ที่ว่าพวกเราตายแล้วอะไรเราจะได้ที่เอาไปได้แค่นั้นแหละ แต่ว่าพระก็เจ้าวา มาเป็นเรื่อง
ในปีหน้าครั้งต่อไปเราอาจจะได้ชม
การสบายในนี้
การแสดง
มาสาร
ดนตรีของ
รวมรวม
ห้างท็อปไลน์มิวสิกหรือท็อปไลน์ไดมอนด์
เข้าใจ รอเราถวายจะเหลือเท่าไหร่
ก็เป็นได้โดยการนำ ของในห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดรของพวกเรา
จะเทนา เพื่อแลเหลืออร่อยไปได้
และท่านเจ้าอาวาสวัดสารคืนในครั้งนี้
พุทธบาทาสองที่กุศลอันเป็นตรง พอผลเสนอแห่งสัมผัสสาธกาโม
เราก็ได้มีการทำบุญกันทุกๆคืน
ของเราที่เราถวายถวายที่ไปสู่เป็นทั่วจะเพื่อ
องค์ กับสักการะองค์หลวงพ่อสี่เข่าหรือหรือเป็นทางด้านท้าวเวสสุวรรณ
สดับไว้ในดวงตา เราจะได้ ด้วยความดีฉะนั้นก็มีบุญ
ที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านของวัดสารคืน
แต่เราที่พบที่ผู้ ด้วย
ของพวกเรา
ถูกหวยจนเสร็จทุกคน
ยังไงครับมังกรอยู่ยังไง
บุญมีกว่า
ยังไงกัน
นะทุกอย่าง นะเราทำบุญแล้วเราจะมีความ
ยังไม่พอยังไม่พอ
เพราะนั้นเรารีบจะจ่ายให้
เออเออ
เอาใจมาเรื่อง
ทำอะไรกันเนี่ยทำอะไร
มาตอนไหนก็ทำบุญกันได้เลย
โอ้มังกรลอยฟ้า
เรียนตอนนี้สบายสบาย
เอา
ไล่จนตามพุทธ
เอาลอดกันลอดหางด้วย
เอา พุทธแล้วก็เรียกว่าจะจางลอยใจ มันมีการ
การแสดงชุดนี้หาชมได้ยากนะครับ
ใจก็ไปแล้ว
หาชมได้ที่นี่ที่เราวัดศาลาครืน
แล้วก็ เรียก
ในการนำของในห้างทวีชัยจริยะเอี่ยวอุดร
ถวาย วันที่สอง
ในห้างท็อปไลน์
บอก
มิวสิกหรือท็อปไลน์ไดมอนด์
วันนี้เป็นวันแรก วัดสารเพก็เรียกว่าเป็นวัดแรก
หาชมไม่ได้ที่ไหนมีที่วัดศาลาครืนวันนี้กลับมาทำการ
ก็เรา เจ้าวาดวัด
แสดงให้ชมนะครับ
เครือนาผมก็ถามว่าวัดมะเกลือที่นี้มีนานไหม บอกมี วัดมะเกลือที่นี้
หรือทางด้านไฟก็ขอบคุณทางเอกอินเตอร์ไฟรอบวัด
ไม่วัน
ถ้าใครมีงานการช่องใด
ที่วัด
ติดต่อไฟทางด้านเอกอินเตอร์ได้
สามสิบ
ในราคา
ที่วัด
ย่อมเยา
นะฮะ
ตกลงกันได้
อาจารย์ร่างใจด้วย
ทีมงานเล็กๆวัยรุ่นทำครับ
ก็ ว่า